สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ สาม แล้วนะคะสำหรับมินิคอร์สนะคะของโค้ชแอ้เนาะที่วันนี้มาสอนทุกๆคนนะคะ ปั้นร้าน ไอ จี ยังไงให้ปังนะคะ บอกเลยว่าแบบเนื้อหาแบบอันเนี้ยเป็นแบบ คอร์สคอร์สหนึ่งเลยนะที่หลายๆคนไปเรียน แล้วก็ในราคาที่แบบถูก คือของถูกไม่มีแต่ว่าโค้ชมาให้ฟรีมากกว่านะคะ วันนี้โค้ชแอ้เลยอยากจะมาแชร์นะคะ วิธีการที่วันนี้จะมาสอนทุกคนออกแบบโลโก้แบบยังไงให้ปังให้ดูดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบอกเลยว่าง่ายมากๆ แล้วก็รวมถึงฟรีด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้เนาะ ใครที่ยังไม่ดู อี พี ที่ผ่านมา สอง อี พี นะทุกคน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยโค้ชแอ้เนี่ยสอนเรื่องวิธีการนะ ตั้งชื่อแล้วใช่ไหมคะ ส่วน อี พี ที่สองเนี่ยเป็น อี พี แห่งการทำ mood board นะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ง่ายมากๆเลยเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนเนาะจะเริ่มทำแล้วโค้ชแอ้มั่นใจเลยว่า คือแรกๆเนี่ยพูดจากประสบการณ์ของโค้ชแอ้โค้ชแอ้เนี่ยไม่มีไอเดีย <laughs> แล้วก็จะพูดเลยแบบไม่มีแบบ sense ทางด้านการออกแบบกราฟิกอะไรใดๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้โค้ชแอ้นะ เห็นอะไรที่เป็นทางลัดเนาะ แล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับทุกคนเพื่อคุณจะได้มีหน้าร้านที่พรีเมียม หน้าร้านที่สวยงามนะคะ โอเค แต่ก่อนจะไปฟังนะทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามโค้ชแอ้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อ่า กดไลค์เนาะ แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กับโค้ชแอ้ด้วยนะ วันนี้โค้ชแอ้มาสอนฟรีๆให้กับทุกๆคนเลยนะคะ คอร์สนี้คือแบบว่าถ้าเทียบเป็นคอร์สเนี่ยราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแน่นอนเลยนะคะเลยแต่วันนี้โค้ชแอ้น่ะมาแบ่งปันฟรีให้กับทุกๆคนเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ โค้ชแอ้จะมาสอนวิธีการออกแบบโลโก้นะคะ ก็ให้เรามาที่นี่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือให้เรามาที่ตัว Canva นะ อันนี้คือเป็น Canva แบบฟรีนะคะทุกคน ในคอร์ส มินิคอร์สเนี้ยโค้ชแอ้เนี่ยจะมาสอนการทำ Canva แบบฟรีนะคะทุกคน คือคุณไม่ต้องยังไม่ต้องใช้แบบโปรนะ คุณก็สามารถนะ ปั้น ไอ จี ของคุณนะ ปั้นร้านของคุณให้ดูแพงได้ด้วยนะคะ โอเค ก็ให้ทุกคนมาที่ อ่า ตรงนี้นะคะ หน้าตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ทุกคนมาที่คำว่า เทมเพลต นะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญให้เรามาเลือกคำว่าโลโก้นะคะทุกคน วันนี้จะมาสอนทุกคนออกแบบโลโก้แบบง่ายๆนะคะ โดยที่แบบแต่ก่อนนะ ถ้าเราคิดจะทำแบรนด์ใช่ไหม อันดับแรกที่เราต้องทำเลยก็คือการออกแบบโลโก้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็หลายๆคนที่ คืออันเนี้ยพูดจากประสบการณ์ของโค้ชแอ้เลย จะทำแบรนด์อะไรต้องแบบเสียตังค่าทำออกแบบโลโก้นะ แบบ สามพัน ห้าพัน เลยนะทุกคน คือแบบแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนก็โดนประมาณนี้นะ แต่วันนี้คือ Canva เนี่ยมาช่วยตอบโจทย์ คือโค้ชแอ้แบบมี passion เรื่องการปั้น ไอ จี มาก แล้วก็เชื่อว่ามันมีประโยชน์ให้กับทุกๆคน ก็เลยเอามาสอนฟรีให้กับทุกๆคนที่อยู่ในช่อง YouTube แล้วก็ในทุกๆ Channel นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็ให้เรามาเลือก เทมเพลต โลโก้ใช่ไหมคะ ก็ เราก็ดูไปว่าเราชอบแนวไหน อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ สมมติโค้ชแอร์ชอบแบบนี้ อ่ะ โอเค โค้ชแอร์ก็เลือกโลโก้แบบนี้ปุ๊บ อ่ะ แล้วเราก็มากดตรงนี้นะคะ คำว่าปรับแต่ง เนี่ย ใช้ตัวนี้นะคะ ปุ๊บ ใช่ไหมคะ ทุกคนจำได้ไหมว่าเมื่อ อี พี ที่ผ่านมาเนาะ เราได้ตัว Mood Board แล้วใช่ไหมคะ อี พี นี้โค้ชแอร์ก็เลยจะให้ทุกคนอะไป Copy มานะ โอเค อันนี้ก็คือเวลาที่เราจะเพิ่มหน้านะ ทุก โอ้โทษทีค่ะ เวลาที่เราจะเพิ่มหน้านะคะ ทุกคนในตัว Canva เนาะ ก็ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ อ่ะ โทษ โทษทีค่ะ ให้เรามาที่ตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโล่งๆใช่ไหมคะ ก็ให้เราไปเลือกที่ เทมเพลต นะ เวลาของตัว Canva ใช่ไหมคะ เขาอะจะเซฟ เทมเพลต นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักใช่ไหมคะ นี่ อันนี้ แล้วตัว เทมเพลต ของเราที่เราทำไว้มันจะอยู่ที่แบบนี้ อ่า ก็ให้เราเอา mood board นะ ที่เราทำมานะคะ อันนี้ที่เป็นรูปที่เราไปเอามาจาก Pinterest ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะ ใครดูแล้วงงๆนะ เข้าไปดู อี พี ถัดไปนะคะทุกคน ถัดมา โอเค ก็ให้เราเอาตัวนี้มาวาง ทำไมโค้ชแอ้ถึงให้เอารูปมาวาง เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือถ้าแบบที่แบบเสียเงินเนี่ย คือคุณจะมี brand kit ใช่ไหมคะ โค้ชแอ้ใช้เป็นแบบเสียตังค์รายปีเนาะ แบบ brand kit ซึ่ง brand kit เนี่ยจะง่ายตรงที่ เอ่อ เวลาที่เราเนี่ยเลือกสีมาทีเดียว ตัวเทมเพลตสีมันจะมา แต่ถ้าสมมติใครที่ยังไม่มีงบประมาณนะ ทุกคนก็ใช้แบบนี้ไปก่อน ก็คือเอารูปที่มันเป็นธีมเป็นสีมาใช้ก่อนนะคะ ถัดมาก็ให้เรามาที่ตรงนี้ ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นี่ให้เรามาที่ตรงนี้ มาเลือกธีม สมมติเราอยากได้ธีมสีของตัวของแบรนด์เราใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้นะ เนี่ย สี background นะคะ ทุกคน ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ อ่า เห็นไหม ทุกคน เนี่ย สีมันจะดูดมา ปกติเนี่ย เราต้องใช้ brand kit ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าแบบฟรีเนี่ย เราไม่ต้องใช้ เราสามารถใช้แบบนี้ได้เลย นี่ เราก็สามารถเปลี่ยนโลโก้ อ่า โอเค แล้วเราอยากจะเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ให้เราเอามา crop ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ต่อ อ่า มาเลือกสี สมมติเราอยากได้สีจาง อ่า สมมติอยากจะได้สีนี้ อ่า โอเค แล้วเราก็มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการเดิมก็คือเราไปกดที่สี แล้วก็ไปเลือกธีมสีเดิมของเรา เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวอักษรเนาะ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ อ่า โอเค ปุ๊บ อ่า เราก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ถัดมาก็ให้เรามาที่ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็คือตัว V ใช่ไหมคะ แล้วตัว G เนาะ เราอยากจะเลื่อน โค้ชแอ้แนะนำให้ ให้แบบว่า เราเปลี่ยนดีกว่า อ่ะ สมมติเป็นสีนี้ โอเค หรือใครจะชอบ สมมติเราจะเปลี่ยนชื่อของแบรนด์ใช่ไหมคะ สมมติเราจะเปลี่ยนชื่อ ก็ให้เรามาให้ตรงนี้ อ่ะ สมมติโค้ชแอร์เป็นโค้ชแอร์เนาะ โค้ชแอร์ก็ตัวย่อคือ ซี เอ เนาะ โค้ชแอร์ก็ใส่ ซี เอ C A อ่า ถ้าฟอนต์นี้มันอาจจะดูไม่สวยนะคะ ทุกคนก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ ทุกคน อ่ะ เป็นฟอนต์นี้ก็ได้ อันนี้ก็ฟอนต์ฟรีนะคะ ทุกคน เราจะดูรู้ได้เลยนะ ก็ให้เราเอามากดตรงนี้ว่า ฟอนต์นี้คือฟอนต์อะไร อ่า สมมุติเราออกแบบตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวโค้ชแอ้ทำให้เลยดูหลายๆแบบเนาะทุกคน ไปช้าๆนะทุกคน อ่า โอเค สมมุติเป็นแบบนี้เนาะ อ่า โอเค แบบนี้ดีกว่า สวยกว่า โอเค อ่า โอเค ดู limited edition ดี ถัดมานะคะทุกคน เราจะเปลี่ยนชื่อ อ่า นี่ สมมติเราจะเปลี่ยนชื่อเป็น โค้ชแอสกินแคร์ อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า เราก็ได้แล้วเนาะ แล้วก็ถัดมาก็ให้เราสามารถเซฟได้เลยนะคะทุกคน สมมติเราเลือกแบบนี้แล้ว แล้วเราก็กดดาวน์โหลด เลือกเฉพาะหน้านะคะ ให้มันเลือกตรงหน้าตรงนี้เนาะ เลขหนึ่ง แล้วก็ดาวน์โหลด อ๋อ อันนี้เป็นแบบโปรใช่ไหมคะทุกคน ถ้า โอเค ถ้าเราไม่ได้แบบโปร งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ อ่า ไม่เป็นไรทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไอเดีย โอเค ก็ให้เรามาที่เทมเพลตตรงนี้นะคะ มาเลือก เราเลือกจากตัวดีไซน์ตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคน อ่ะ สมมติ โค้ชแอร์ อันนี้ อ่า โอเค อันนี้เป็นแบบฟรี อ่ะ ปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะออกแบบอันนี้ด้วยเนาะ สี มันเป็นสีคนละสีของเราใช่ไหมคะ เราก็นี่ มาที่ตรงนี้จิ้มเหมือนเดิม แล้วเราก็เปลี่ยนสี สมมติอันนี้ อันนี้เป็นสีเดียวกัน อ่ะ สมมติเราเปลี่ยนเป็นสีนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นสีธีมตัว mood board ของเรา แล้วเราก็มาเปลี่ยนสีตัวอักษรของเราอีกทีหนึ่ง โอเค อ่า แล้วเราก็มาเปลี่ยนกดไปเลยนะคะทุกคน สนุกมากๆ โค้ชแอร์ชอบมาก คือเหมือนแบบ เอาเหมือนเราได้นั่งเรียนใหม่อะทุกคน โค้ชแอร์ชอบอะ อยู่กับ บางวันนี้อยู่กับออกแบบทำนู่นทำนี่ดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนรู้สึกว่า เอ้ย มันช่วยคนทำออนไลน์นะ เราไม่ต้องไปเสียตังค์ทำ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่บอกว่า เอ้ย ไม่มีเวลาทำฟีด ไอ จี ไม่มีเวลาทำ ไอ จี เนี่ย เพราะว่าเราอะไม่มีแบบไอเดียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยโค้ชก็เอาตัวมาฝังอยู่ Pinterest กับตัว Canva นี่แหละก็หมดวันไปแล้วนะคะทุกคน โอเค อ่ะ พอเราจะได้ตัวนี้นะคะ เราก็กดมา save C A อ่ะ ก็เป็นโค้ดแอเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราลองพิมพ์คำว่า skin care จะมันจะได้ไหม อ่า สมมติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน เราสามารถขยับได้นะ แล้วก็ย่อมันตรงนี้ นี่ แล้วก็เลื่อนวงกลมมันนิดนึง ให้มันพยายามต่อกัน นี่ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ เลื่อนมานิดนึง นี่ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน โห เราไม่ต้องมาเสียเวลาทำเนาะ หรือเราอยากจะทำอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ อันนี้มันสามารถทำได้สองแบบนะ โอเค เราอยากจะทำเผื่อไว้ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ เพิ่ม เพิ่มหน้า โอเค เอา ปุ๊บ ปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นสีดำใช่ไหมคะ ก็ให้เรา เรารู้สึกว่าเราชอบอยู่แล้ว อย่างนี้นะ เราก็เปลี่ยนแค่ตัว C เฉยๆ อ่า โอเค แล้วเราก็พิมพ์เหมือนเดิม ว่าโค้ด โอ้ เอาใหม่ค่ะ โค้ดแอ สกินแคร์ อ่ะ สมมติ อ่า มันก็เยอะเหมือนกันเหมือนเดิมอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ย่อปุ๊บ อย่างนี้ อ่า แล้วก็เลื่อนมาปุ๊บ คน อ่า เห็นไหม ก็ได้แล้ว ได้สองแบบแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็มาลองเซฟ อืม อ่า อันนี้ไม่ ไม่ติดนะคะ อันนี้แบบเป็นแบบฟรีใช้ได้เลยนะคะ โอเค พอเรากดเซฟปุ๊บ แนะนำให้เป็นแบบ พี เอ็น จี นะคะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ นี่ทุกคน โค้ชแอ้ใช้ Canva เยอะมาก แล้วก็ให้เรามากดไว้ที่ตรงนี้ ไว้ที่หน้าตัวนี้เลย แบบ อ่า โอเค แล้วก็ให้เราปิดไว้นะคะ โอเค ถัดมาก็ให้เรามาที่ โอเค เป็นยังไงกันบ้างทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราก็ได้โลโก้ออกแบบของเราแล้วนะคะ โอ้โห เป็นยังไง ง่ายมากๆเลยนะทุกคน คือแบบ แบบฟรีด้วยไม่เสียตังค์ด้วยนะคะ โอเค งั้นสำหรับ อี พี นี้นะคะ โค้ชแอ้มาสอนวิธีการออกแบบโลโก้แล้วเนาะ ถัดมานะคะ ใน อี พี ถัดไปเป็น อี พี ที่สี่ อ่ะ ทุกคนเป็นไง กำลังสนุกใช่ไหม อี พี ที่สี่ โค้ชแอ้จะมาสอนแผนนะทุกคน บอกเลยถอนแผน ไอ จี นะ หลายๆคนเนาะ จะต้องคิดว่า เอ้ย ต้องใช้เครื่องมือยังไงออกแบบ ไอ จี ของเรายังไงให้ดูแพงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าโค้ชแอ้นะ จะมาสอนทุกๆคนนะคะ ในการนะทำแพลนนะทุกคน คือแบบสนุกมากๆในการแบบออกแบบเนาะ มันเหมือนแบบ ยิ่งใครที่ชอบแบบเป็นแบบแบบชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ออกแบบทำสนุกสนานอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค งั้นไว้เจอกันใน อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้ สำหรับใครที่เพิ่งมาดูโค้ชแอ้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดนะเทคนิคในการทำออนไลน์เนาะ รวมถึงโค้ชแอ้เนี่ยมาสอนเป็นมินิคอร์สเลยนะคะทุกคน ถ้าเทียบก็คือแบบเป็นคอร์สแพงๆสำหรับหลายๆคนไปโรงเรียน แต่โค้ชแอ้มาสอนฟรีกับทุกคนนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ โอเค สำหรับใครที่มีคำถามสำหรับ อี พี นี้อย่าลืมเอ่อกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใน อี พี หน้านะ เป็น อี พี หน้าจะสอนการวางแผนฟีดแล้วนะคะ เราจะได้ ไอ จี ที่สวยงามของเราแล้วนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ